สื่อเวียดนามตั้งกระทู้ถามทำไมนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเวียดนามแล้วไม่กลับมาอีก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับทำไมนักท่องเที่ยวถึงไม่กลับมาเที่ยวเวียดนามอีกหลังจากมาเที่ยวแล้วครั้งหนึ่ง ในขณะที่เวียดนามยังคงเห็นการฟื้นตัวเล็กน้อยของจำนวนนักท่องเที่ยวหลังโควิด ชาวเวียดนามต่างให้เหตุผลว่าเกิดจากปัญหามลพิษและการพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ของชาวเวียดนาม เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามดูกันบ้างนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า เพื่อนผมมาเยี่ยมผมครั้งหนึ่งแล้วไม่กลับมาอีกเลย มลพิษทางเสียง มลพิษทางอากาศ การโกงราคาในร้านอาหาร การลัดคิว ทางเท้าที่มอเตอร์ไซค์ขวางทาง มีสัตว์ฟันแทะเต็มไปหมด นี่คือความจริงที่น่าเศร้า ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันใช้เวลา สิบ วันในเวียดนาม มันราคาถูกสุดๆ และคนส่วนใหญ่ก็เป็นมิตร แต่มลภาวะ การจราจรติดขัด และยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ทำให้เป็นภาระ ฉันมีวีซ่า เก้าสิบ วัน แต่ตัดสินใจลองใช้จุดหมายปลายทางอื่น และผมก็มีความสุข ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันพบว่าการขาดทักษะภาษาอังกฤษโดยทั่วไป ถือเป็นอุปสรรคสำคัญ หากได้รับการปรับปรุง ฉันไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมการท่องเที่ยวในเวียดนามไม่บูมไปจนถึงทศวรรษหน้า เมื่ออยู่ในเมืองใหญ่ โครงสร้างพื้นฐานด้านการจราจรเป็นปัญหา แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ด้วย แม้ว่าในบางครั้งจะน่าหงุดหงิดก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ จริงๆแล้วเวียดนามเป็นเพียงจุดหมายปลายทางของนักเดินทางแบบประหยัด นักเดินทางแบบแบ็คแพ็ค และผู้ลี้ภัยทางเศรษฐกิจที่กำลังมองหาที่พักราคาถูก ด้วยวีซ่าหมุนเวียน ปัญหามลพิษ ถนนสกปรก เสียง และอื่นๆ ไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขา เนื่องจากต้นทุนต่ำ ทำให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น พวกเขาไม่อยู่ในสถานะทางการเงินที่จะเลือก แต่คนที่สามารถเลือกได้ เลือกอย่างอื่นแล้วไปที่อื่น เป็นอย่างนั้นมานานหลายปี และไม่น่าเปลี่ยนแปลงเลย เนื่องจากสถานที่น่าดึงดูดไม่กี่แห่งในเวียดนาม เริ่มมีมลพิษมากขึ้นทุกวัน ด้อยการพัฒนาและการสูญเสียบรรยากาศ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ การหลอกลวงแท็กซี่ที่สนามบินสร้างความประทับใจแรกได้แย่มาก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เวียดนามไม่ใช่สำหรับทุกคน ไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ แต่อาหารและการต้อนรับนั้นสูงกว่าค่าเฉลี่ย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันรักเวียดนามมาก แต่ก็จริงอยู่ ฉันค่อนข้างลังเลที่จะกลับไป อาหารอร่อยมาก ทิวทัศน์ชนบทก็สวยงาม และโดยทั่วไป ผู้คนก็เป็นมิตร และเปิดกว้าง อย่างไรก็ตาม การจราจร เสียงและมลพิษนั้นยากจะต้านทานได้ หวังว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นต่อไป จากมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ นักท่องเที่ยวเดินทางมาเวียดนามเพื่อชื่นชมธรรมชาติ วัฒนธรรม ชายหาด และผู้คนที่เป็นมิตร ฉันติดต่อกับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก และประทับใจกับขยะ ทะเล มลพิษ และคาราโอเกะที่เสียงดังจนดึกดื่นข้างโรงแรม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ น่าเสียดายที่มีคนที่ไม่พึงประสงค์บางคน มีปฏิสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยวในสถานที่ยอดนิยม เช่น ฮอยอัน ชาวต่างชาติจะชอบสถานที่เช่น ประเทศไทยและมาเลเซีย ซึ่งผู้คนเป็นมิตรมากกว่า และมีแนวโน้มที่จะหลอกหรือคุกคามนักท่องเที่ยวน้อยกว่า เว้นแต่จะแก้ไขปัญหาเช่นนี้ นี่เป็นเรื่องง่ายมาก หนึ่ง เวียดนามไม่ใช่สถานบันเทิงยามค่ำคืนสำหรับนักท่องเที่ยวจริงๆ สอง เวียดนามไม่มีชายหาดที่สวยงาม สาม เวียดนามมีกิจกรรมไม่มาก ผู้คนมาเยี่ยมชมประเทศพวกเขามีความสุขในวันหยุด และพวกเขาก็ดีใจที่มา แต่พวกเขาจะไม่กลับมาตรวจสอบสิ่งเดิมอีก ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงมีผู้คนมาทุกปี พวกเขามางานปาร์ตี้หรือมาพักผ่อนบนเกาะ ประเทศไทยดีกว่ามากทั้งสองอย่าง และอยู่ติดกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันมาที่เวียดนามเพื่อทำธุรกิจสี่ครั้งต่อปีเป็นอย่างน้อย ฉันชอบคนที่ทำงานหนักและอาหาร แต่ถ้าผมเป็นนักท่องเที่ยว ผมว่าคงจะสนุกไม่น้อย หากได้มาสัมผัสสักครั้ง แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ประสบการณ์ในการย้ายถิ่นฐาน และการรอคอยที่ยาวนานเป็นพิเศษ คงเพียงพอแล้วที่จะทำให้ฉันหมดกำลังใจ ฉันชอบความเร็วและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวอย่างมาเลเซีย ไทยและสิงคโปร์ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันพบว่าทักษะภาษาอังกฤษในเวียดนามโดยรวมดีมาก เป็นประเทศที่ค่อนข้างง่ายที่จะเพลิดเพลินในฐานะนักท่องเที่ยว มีที่พักที่ดีและราคาไม่แพง และมีเครือข่ายทางอากาศที่กว้างขวาง ตลอดจนลักษณะทางธรรมชาติที่ยอดเยี่ยม และสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว และเพื่อนของฉันหลายคนเคยมาหลายครั้งแล้ว ฉันชอบประสบการณ์ที่นี่มากกว่าประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมส่วนใหญ่มีราคาสำหรับการสำรวจเท่านั้น ครั้งเดียว และไม่ใช่แบบไปกลับ ตัวอย่างเช่น การเดินทางหนึ่งวันไปยังฟานซีปัน มีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอง เช่นเดียวกับบานาฮิลเช่นกัน สำหรับครอบครัวที่มีสมาชิก สี่ คน ราคา หก ล้านดอง สมมุติว่ามีรายได้เฉลี่ย เจ็ด ล้านดอง แสดงว่าเหลือไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นไม่มาก ถ้าไปสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีก ฉันเชื่อว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาเที่ยวเพียงครั้งเดียวแล้วจะไม่กลับมาอีกเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เวียดนามล้าหลังประเทศคู่แข่งอย่างน้อยหนึ่งทศวรรษในด้านการท่องเที่ยวและโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งนี้แสดงให้เห็นจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ การคุกคามบนท้องถนนเพื่อซื้อของอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมาก ดีใจที่ได้ไปลาวและอยู่อย่างสงบ ฉันไม่เคยซื้ออะไรเมื่อมีคนพูดว่ามาดาม และฉันไม่ซื้อเมื่อมันอยู่หน้าฉัน เพราะฉันพยายามซื้อ ฉันแค่เดินออกไป มันไม่เป็นที่น่าพอใจเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเพราะนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกมีรสนิยมที่แตกต่างกันเมื่อเทียบกับชาวเวียดนาม คุณทำได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น และรัฐบาลไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ฉันบอกเพื่อนๆในประเทศบ้านเกิดเสมอว่า การเดินทางไปเวียดนามมีไว้สำหรับคนใจกว้างที่ต้องการสำรวจสิ่งที่แตกต่าง จากที่พวกเขารู้จุดหมายปลายทางอื่นๆ เช่นประเทศไทยหรือว่าบาหลี เป็นทางเลือกที่ง่ายมากกว่าอย่างชัดเจน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เพลงดังทุกที่ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ หากพวกเขาจริงจังกับการท่องเที่ยว พวกเขาจะยกเลิกวีซ่าโดยสิ้นเชิง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ต้องการนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ มาเวียดนามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ที่ฉันไปเยือนนี้ไม่มีอะไรดีขึ้น ในความเป็นจริงทุกอย่างแย่ลง ตัวอย่างปัจจุบันการนั่งแท็กซี่สามครั้งแรกของฉันที่นี่ในวุ้งเต่าตั้งแต่วันที่ห้ามกราแทบจะเป็นเรื่องที่น่าขำเลยทีเดียว ครั้งแรกเรียกเก็บเงินฉันสามเท่า ครั้งที่สองไม่รู้ว่าเขาจะไปที่ไหน แม้จะให้จุดอ้างอิงสามจุดก็ตาม ครั้งที่สามไม่รู้ว่าห้างสรรพสินค้าหลักในตัวเมืองอยู่ที่ไหน พนักงานในร้านอาหารและบาร์บางแห่งก็เหมือนกับซอมบี้ ไม่สนใจงานที่จะต้อนรับและขอบคุณลูกค้าเลย พวกเขาแย่มากจนฉันไม่ทิ้งทิปเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เมื่อมาถึงกรุงเทพสนามบิน เอส จี เอ็น ก็เต็มไปด้วยผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากไม่มีองค์กร ฉันสรุปได้เพียงว่าการใช้ชีวิตในกรุงเทพเป็นเรื่องที่น่าสยดสยอง และนี่อาจเป็นการเยี่ยมครั้งสุดท้ายของฉัน ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ